นี่วันที่วันที่เท่าไหร่แล้วนะเมธ วันที่สี่ว่าที่เรามาใช่ไหม
อ่าไม่ใช่นี่วันที่ห้า
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ดิไม่นับวันที่เดินทางดิ
เออวันที่สี่
วันนี้ก็จะเป็นวันที่สี่นะคะ ที่เรามา ตอนนี้ก็มาดูจุดชมวิว แล้วค่อยไปหาข้าวกินตอนนี้ประมาณเก้าโมง เก้าโมงประมาณเก้าโมงกว่า เราก็จะไป หาอะไรกินกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูวิวกันแล้วกันนะ
มาเดี๋ยวหนูถือเอง
เขาไม่มีถุงปุ๋ยหิ้วให้
เอ๊ะได้แล้ว ของกิน มีไข่ทรงเครื่อง มีมัน
รูปรูปร้านค้า
แล้วก็เป็น ข้าวเหนียว เหนียวปิ้ง
นะคะเราก็ได้ร้านแล้วนะคะแวะมากินข้าวที่ร้านนี้ ร้านหัวสะพานบ่อเกลือนะคะ อยู่ใกล้ๆกับที่เราจะไปเที่ยวต่อนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เดินเดินเข้ามานะเพราะจอดรถไว้ตรงถนนใหญ่ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะกินอะไรกันดีเช้าวันนี้ ไม่รู้จะกินอะไรเลยอะแบบเบื่อกับข้าวเหมือนกันนะเนี่ย แต่โอ้โหนั่งรถหลายโค้งเมื่อกี้จะเป็นลม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็ นี่ลุคของเราวันนี้ ง่ายๆ สบายๆ แบบสไตล์ลูกคุณนะคะ จบเลย จบเลย เพราะว่า ร้านเขายังไม่เปิดทุกคนตอนนี้เก้าโมงสี่สิบกว่านาทีใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเปิดสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมง จบเลย เดินกลับไปหากินแถวนู้นเอาละกันนะคะแต่บรรยากาศร้านเขาสวยดีนะเขาเป็นที่พักด้วยนะคะแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยอยู่ใกล้ๆกันนะ ข้าวมื้อแรกของเรานะคะ ก็จ้วงไปที่ไก่
ไก่ทอดมะแขว่น
อะไรคะไก่ทอดมะแขว่น
เนี่ยมะแขว่น
มะแขว่น ก็
อืมอร่อย
รสชาติเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองเขาไม่มีน้ำจิ้มไม่เบื่อ
ไม่มีไม่มี
อ่า ตอนนี้นะคะก็มาถึงบ่อเกลือ บ่อเกลือสินเธาว์เรียบร้อยนะคะทุกคนเป็น ปกติบ่อเกลือก็จะอยู่ใกล้ทะเลใช่ป่ะแต่อันนี้บ่อเกลืออยู่บนเขาเว้ย ก็แปลกใหม่ดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดู ทางนี้เหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทางเข้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านขายของนะคะ ขายของเกี่ยวกับเกลือ ร้านเต็มไปหมดเลยสองข้างทาง เราก็สอยมาแหละ เซตหนึ่ง ก็ <laughs> ก็นั่นแหละ ถือเป็นของที่ระลึกเนาะ ของมันก็ต้องมีพ่อระวังรถค่ะ
อือฮึ
อันนี้คือหมดแล้วเหรอ เกาะกระเป๋าไว้ หมดแล้วตอนนี้หมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านแล้วก็มีแบบกรรมวิธีการทำเกลือให้ดูอะไรอย่างนี้ต่างๆนานานะคะ ก็เดี๋ยวไป
ตามมาตรงนี้นะลูก
เออไปเดินกับพ่อไป เดี๋ยวเราก็จะไป แดดแอบขนลุกอยู่เลย เอ้ยเดี๋ยวเข้าร้านน้ำหน่อย <laughs> ร้านนู้นร้านนู้น ร้านสวยๆตรงนู้น เราก็จะแวะคาเฟ่กันนิดนึง ก็ที่เมื่อกี้ว่าอ๋อไม่ใช่ ก็เป็นวิธีการทำเกลือนะคะ แล้วพ่อเขาบอกว่า เกลือที่นี่ไม่มีไอโอดีนเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มาจากทะเลใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
มันเป็นแบบ
เราเรียกเกลือสินเธาว์
อ่า เป็นเกลือสินเธาว์
ต้องเติมไอโอดีนลงไป
ใช่ ต้องเติมไอโอดีนลงไป เพราะว่าอันนี้เขาคือแค่แบบ
ร้านไหนเนี่ย
น้ำเขาร้านนู้นค่ะ เพราะว่าแค่แบบน้ำเขาเค็มใช่ไหม น้ำเขาเค็มใช่ป่ะคะพ่อ แต่ว่า
น้ำก็ตักจากบ่อเมื่อกี้อ่ะ
อ่า เป็นน้ำเค็ม นี่แหละ ตอนนี้ก็มาคาเฟ่นะคะทุกคนเป็นคาเฟ่น้ำ ของเราได้แล้ว ตอนนี้นะคะก็ออกมาจากคาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็จะไปก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะไปเชียงรายกันเลยนะคะ ตรงเมืองนะแล้วก็เพิ่งออกมาจากคาเฟ่คาเฟ่ชื่อ น่าจะกลิ่นไอครัวหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ แบบ mood and tone เขาดีอะร้านเขาน่ารักมากๆ ก็ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ อยู่กันที่วัดทรายขาวทุกคนเจอน้องหมาสองตัวด้วย
วัดห้วยทราย
อ๋อวัดห้วยทรายขาวตกคำว่าห้วยเป็นหนึ่งคำ คิคิคิ
ห้วย แบบอีสาน
ห้วยห้วย วัดห้วยทรายขาวนะคะ นี่ ชาดาบรรยากาศรอบๆเฮ้ยแต่วัดสวยอ่ะว้ายหมาน่ารักเยอะจัง น้อง คือน้องนี่
บ่อไหน ปู
ดูดิ น้องไม่สนใจน้องไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ วันนี้จะไปมีแต่หมาน่ารักน่ารักอ่ะ หมาเต็มไปหมดเลย กาโดยอีกแล้วทุกคน ไปที่ไหนก็มีแต่กาโดยอะเธอก็เขาบอกให้ถอดรองเท้า เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็มีระฆังกระดุมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย เดี๋ยวลงมาค่อยเคาะเคาะได้ปะเนี่ย
ได้
เดี๋ยวพระตื่นหมด ไอ้ช่วงนี้พระยังไม่นอน <laughs> ยาวสิโยชนยิมิกา ว้าวก็พระพุทธรูปนะคะ ไหว้พระกัน
อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้เราเดินลงมาจากข้างล่างค่ะทุกคน เห็นก็เดินขึ้นมาเลย เป็นพระประธานศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าร้อยปีใช่เหรอ มีป้ายบอกนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าคืออะไร เป็นเหมือนประติมากรรมของ อินเดียหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าเนี่ยบนตึกเนี่ยแบบ ดูดูนะคะ ที่ชั้นบนสุดแล้ว อุ้ยทำไมนั่น ไม่มีคนเข้ามาเลยเหรอ
ฮะ ดู
เนี่ยค่ะ
พญาครุฑที่นี่ ขี่จรวด
อะ อุ้ย เขาถอดรองเท้าเข้ากันป่ะเนี่ยจริงๆ
นี่
อุ้ย สุดเท่อะดูดิ ขี่เอ้ยมันเป็นจรวดจริงๆนะนี่
เออพญาครุฑที่นี่ขี่จรวด ทันสมัย
เอ้ย จ้าบอะอย่างจ้าบเลยอะ โอ้ยแล้วอันนี้คือยอดอะไรอะคะพ่อ
หืม
ยอดที่หักลงมายอดเจดีย์เหรอ
ยอดเจดีย์ข้างบนนี่นะ
ดูทุกคนหาซนมาก ไหน ไม่รู้ว่าอันไหนอะแต่เราเห็นวางอยู่ตรงนี้ที่หัก โอ้ยเดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบๆนะคะทุกคนจากมุมนี้ หรือไม่ใช่
อันนี้รามเกียรติ์
ไม่ใช่ประติมากรรมอินเดียหรอ <laughs> ของไทยได้แหละรามเกียรติ์
รามเกียรติ์จริงๆมาจากอินเดีย
อ่า
อ่า
นี่อะไรอ่ะนั่นน่ะรูปปั้นอ่ะ
เขมรก็มีอินโดนีเซียก็มีเอามาจากอินเดียทั้งนั้นฮะ
พ่อรูปปั้นนั้นคือรูปปั้นอะไรอ่ะเอาจากอินเดีย คือรูปปั้นอะไร
ไหน
น่ะ อ่ะ
เทวดา
เทวดาแล้วก็ดอกบัว เนี่ยนะให้ดู
ประติมากรรมก็แปลกๆดี
จริง หาวัดสีเนี่ยมันก็ยากเลยนะจริงๆอ่ะ นี่ปกติจะจะเจอแบบโทนสีขาวสีทองนี้มากกว่าส่วนใหญ่เนาะ แม่น้องแม่น้องแม่น้อง ดูน้องดิน้องระแวงมากเลยดูดูดูหูตั้งเลยแม่อย่าไปใกล้นะ น้องระแวงเรา ไว้หลังอ่านซะด้วย <laughs> เกี่ยวกาดปูกระโดดงับคอนะ หลังอ่านหมาจงรักภักดี นี่นะคะแล้วเราก็เดินมาใกล้ๆนี่ก็เป็น พระนอน มันเขียน อืมพระประจำวันอังคาร นี่นะคะ นี่เป็นพระนอน
แปลกดีพระนอนที่นี่งอนอนงอขา
ฮะ เอาแล้วปกติพระนอน
จะเหยียดยาวปางสีหสายญาติ
อ๋อ จริงด้วยพระนอนที่นี่ นอนงอขา เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นะคะเดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็มากันที่ที่พักแล้วนะคะ ทุกคนชื่อว่า ลาลูน่าโฮเทลนะคะ Hotel Hotel เออนั่นแหละ เอาของลงเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ก็เอานี่ไป
อืม
เอา
อยากว่ายน้ำอ่ะ
มีสระว่ายน้ำด้วยแต่ว่า <laughs> แต่ว่าคนนี้ไม่ได้เล่นเพราะว่าหนาวนะคะ เลยไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำว่ายน้ำอะไรมา มันว่ายไม่ได้อยู่แล้วมันหนาว อากาศมันเย็นสวยมากทุกคนที่กว้างไอ้ที่จอดรถก็กว้างขวางมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้า เข้าไปดูเข้าไปเช็คอินกันนะแล้วก็ไปดูห้องกันว่าห้องเป็นยังไง เนี่ยค่ะเราก็จะมาดูสระว่ายน้ำของที่นี่กันนะคะทุกคนแต่ กำลังเดินหาอยู่มีหลายห้องมากเลย แบบห้องเขาเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
น่าจะอยู่ทางนี้แหละ
สระน้ำอยู่ไหน <laughs> สระน้ำอยู่ไหนเอ่ยสระน้ำอยู่ไหนเอ่ย
เขาบอกอยู่ด้านหลัง
ด้านหลังสุดเลยเหรอคะ
นะครับ
โอ้ my god
อยู่ไหนคะ
หลังสุดเลยปือ รอรอดู ก็ลงมาหาอะไรกินนะคะ อยู่ใกล้ๆหอนาฬิกา เราจะกินอะไรกันดีล่ะทีเนี้ย ร้านที่จะมากินเขาก็ย้ายไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีใน Google Map อยู่ เฮ้ย อะไรอ่ะ ร้านอาหารเหรอ เฮ้ยร้านนี้สวยมากเลยนะ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กินที่ร้านนี้ เราก็จะไปดูขนมหวานกัน กินอะไรแก้คาวกันหน่อยนะคะ นี่ข้างหลังก็เป็นหอนาฬิกานะคะ ใกล้กับหอนาฬิกาเลย ใครสนใจอยากมากินก็ได้นะคะ แถวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารนั่นแหละ โอ้ยหูอื้อ <laughs> ว้ายกินขนมหวานอะไรดี เขาไม่เป็นอะไรอะคะน้ำแข็งใสอะคะพ่อ
อืม
โอ้ยกินน้ำแข็งใสตอนนี้ไม่หนาวตายแล้ว
เออ ใช่
นั่นน่ะสิ
จะหนาวตายแหละ
ลองลองลองไปดูก่อนก็ได้หรือจะกินโรตีปะ เอออยากกินอะไรหวานหวานแก้คาวเฉยๆหรอก ร้อยแล้วได้มาแล้วนะคะ ของ ของติ๊ดสั่งเป็นอ่า กล้วยนูเทลล่าส่วนของน้อง สั่งเป็นชีสยืด เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าคนต่อคิวก็เยอะอยู่นะ นกเต็มเลยทุกคนดูดิ
ฮะ
นกเต็มเลยอ้าวแล้วทำไมเราไปยืนอยู่ตรงนี้
ฝากขี้นกไป
ไปไหนอะไปกลางเหรอคะ
โอ้ยขี้นกเต็มเลย
มี ใช่ตรงนี้ก็ได้ <laughs> กลัวขี้นกก็เยอะ
ขี้นกมันเยอะ
ใช่ขี้นกมันเยอะ เยอะมากเดี๋ยวเรารอดูอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ จะซื้อขนมเสร็จก็วาร์ปมาเที่ยวต่อนะคะ แต่ว่ายังไม่ทันได้กินเลย มาเที่ยวงานดอกไม้ของเชียงรายนะคะทุกคน ชื่องานว่า อ่า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว ชื่องานว่าอะไรนะคะพ่อ
งานเชียงรายดอกไม้
งานเชียงรายดอกไม้งามนะคะ ปีก่อนเราก็มาแต่ว่า เราไม่สบายทุกคนไข้ขึ้น
เป็นลม
เป็นลมด้วย แล้วก็วันร่องขุ่นก็ไม่ได้ไปแล้วปีนี้เราเลยมาแก้ตัวนะคะ แล้วก็อยากเข้าไปดูงานกัน <laughs> ไม่ใช่ปีก่อนนี่สามสามปีก่อนได้แล้วมั้งตั้งแต่
คราวที่แล้วเราไปจอดรถตรง
ตั้งแต่ช่วง ที่ งานไฟแล้วก็งานดอกไม้ซะส่วนใหญ่นะคะ มาแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมเช็คเหมือนเดิมก็คือเช็ควัคซีนแล้วก็วัดไข้นั่นแหละ หน้างานแล้วทุกคน แล้วเราก็จะเดินจากไหนก่อนคะ เอาเลยเริ่มเลย เอาเลยเริ่มเลย
เข้ามาคำนึงจำติดตรึงหทัย ยอมให้ใคร สำคัญ แต่คนในใจ ไม่มีของใดมามั่นเหมือนมีโชคล้านเป็นประ
นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานไฟแล้วก็งานดอกไม้นะทุกคน ตอนแรกนึกว่า <laughs> นึกว่างานเขาปิดสี่ทุ่มนะแต่ความจริงปิดสามทุ่มนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว เราก็ต้องประหยัดเวลากันหน่อยนะคะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆเหมือนปีก่อนๆเนาะ แต่สวยนะคะสำหรับแบบไฟอะไรอย่างเงี้ยแบบ ใครกำลังหาที่ถ่ายรูปหรือถ่ายเที่ยวอย่างงี้ก็ มาที่นี่แหละ เขาจัดประมาณปีละครั้งมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใจกว้าง
ก็หอม จาก
นี่นะคะเราก็เข้ามาในอุโมงค์
อืม
เฮ้ยเขามีไอ้น้ำแบบเหมือนหมอกให้ด้วยอ่ะ
มันก็ ก็พ่นความชื้น
นี่ โอ้ยบรรยากาศ feel เมืองนอกมากทุกคน feel แบบ เนี่ยความมูความหมอก เลิศนะว่าไม่ได้
ถ่ายหมอก
นี่ตอนนี้ก็เดินออกแล้วนะคะ โหเยอะมากเหมือนโดนลมควันเลยอะ
โอ้ยแหลมว่ะเนาะ
เหม็นหมูเลย เนี่ยค่ะข้างนอกเขามีเป็นซุ้มเหมือนว่าเมื่อกี้เขาฉีดแบบไอ้น้ำไว้รักษาความเย็นนะคะ อันนี้อะไรนะคะอ๋อฝากล้อง สวยมากแบบ เลิศอ่ะปีนี้ว่าไม่ได้ว่ะจริง
มีรถไฟดอกไม้ด้วยลูก เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกับน้องนะคะแล้วให้พ่อถ่ายเข้ามาให้ เฮ้ยเราจะเข้าไปได้เลยปะเข้าไปเลยแล้วกัน เนาะ บนรถไฟก็จะอะไรประมาณนี้ ก็ เป็นซุ้มดอกไม้นะคะทุกคนแล้วก็ที่พื้นก็จะเป็นแบบรางรถไฟอย่างเงี้ย ถ่ายรูปกัน
ดูกันหนึ่งตัว สังเกตว่ามีความแบบมีปงมีปีก ดูดูน้องเราอยากถ่ายกับปีก
อ่าอ่า
เป็นสีปีกที่แสวงเต็นมากเลย เดี๋ยวก็ใกล้หมดเวลาแล้วละมั้งกี่โมงแล้วเนี่ยอ่ะ นั่นแหละน่าจะใกล้หมดเวลาแล้วแต่ก็งานก็แบบเดินวนๆรอบนะคะรอบหนึ่ง แล้วก็ มาบรรจบข้างหน้าเหมือนเดิม อืมนั่นแหละ
หนาวที่จะ
เขาไล่แล้วเขาไล่แล้ว
ได้เปิดให้เข้าชมในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ครับนักท่องเที่ยวทุกท่านสามารถเข้าชมงานได้ตั้งแต่ในเวลา เจ็ดนาฬิกา
เขาประกาศไล่แล้ว
ไปจนถึงเวลา
ใช่
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับซึ่งในค่ำคืนนี้นะครับทางเทศบาลนครเชียงราย
เราก็ ถ่ายอะไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกแล้วก็บรรยากาศ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกไม้อะไรอะไรแบบนี้นะคะ
โดยการบริหารงานของท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงรายท่านวันชัยจงสุทธนาวดีต
แต่แต่สวยอะเออแต่สวย เดี๋ยว้เก็บรูปติดเก็บรูปเป็นช็อ
องขอกราบขอบพระคุณ นักท่องเที่ยวทุกท่านที่ได้เกียรติเข้าชม
ตๆๆเดี๋ยวก็จะให้ดู รวมๆเลิศตอนนี้ก็คือแบบเสร็จอย่างหวุดหวิดอะทุกคนติดเก็บเป็นภาพช็อตมานะคะแบบช็อตไหนที่สวยก็ถ่ายเก็บมาในกล้องกล้องใหญ่กล้องตัวนี้ เดี๋ยวเราเราก็จะมาประมวลภาพกันนะคะ น้องมาถ่ายรูปอีกแล้ว